สวัสดีครับ พบกับอิศราครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวนะครับอำเภอบ้านนาครับ จังหวัดนครนายกครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเซเว่นครับ แล้วก็ถนนที่เห็นคือถนนสุวรรณศรนะครับ หมายเลขสามสิบสามครับ ผมอยู่กับที่ดิน สองร้อย ตารางวาครับ แบ่งล็อกแบ่งโฉนดเรียบร้อยนะครับ ถนนในโครงการกว้าง แปด เมตรครับตรงนี้ ตอนนี้เรามีการถมดินนะครับ ถมดินเต็มพื้นที่ครับ ความสูงจากพื้นเดิมเนี่ย หนึ่งเมตรยี่สิบถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ แล้วเราจะมีการล้อมรั้วคอกม้าครับ ขยายเขตไฟฟ้าครับ แล้วก็เดินท่อเมน้ำประปาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ แบ่งแปลงแปลงละสองร้อยตารางวานะครับ จะมีสองแปลงหน้าครับที่ติดถนนนะครับ ติดถนนด้านหน้านะครับ ก็คือฝั่งซ้ายจะสองร้อยเจ็ดสิบสามครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ จะเป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดครับ ด้านหน้าถนนจะพื้นที่เยอะ เผื่อท่านไหนสนใจทำกิจการนะครับ ด้านหน้าติดถนนหลักเลยนะครับ ที่ทางเข้าโรงเรียนเตรียมครับ การเดินทางสะดวกครับ ห่างจากถนนสุวรรณศรเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเองครับ ตอนนี้เราได้ทำการตรวจสอบหลักเขตนะครับ ก็มีทีมช่างรังวัดครับ เข้ามาตรวจสอบหลักเขตครับ วันนี้เราก็มาลงหมุดหลักเขตนะครับ แต่ละแปลงครับ ชี้หมุดชัดเจนครับ ทุกแปลงนะครับนี่เราไล่มาจากด้านท้ายแปลงก่อนนะครับที่ดินสวยๆกับทำเลดีๆครับ โครงการนี้เราขายเพียงตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ โถมดินเต็มพื้นที่ ล้อมรั้วคอกม้า สองชั้น มีถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตร ขยายเขตไฟฟ้า พร้อมกับระบบน้ำประปาเข้าโครงการเรียบร้อยครับ ที่สำคัญ โครงการนี้ยังเป็นโฉนดนสสี่คุดแดงทุกแปลงนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า หก แปลงแรกครับ จากราคาปกติตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาท ลดราคาลงเหลือ หกพันห้าร้อย บาท สำหรับ สองร้อย ตารางวานะครับ ฟรีค่าโอนครับ และยังมีสิทธิ์เลือกทำเลดีๆก่อนใคร สนใจโทรหาอิศราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เจ็ด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ